ไปครับไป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 กันครับ
ไปไปแม่ไปเที่ยวยังหอม
ไปแล้วครับตอนนี้ต้องเจอกับทางด้านบ้านอยู่แล้ว
โรงพยาบาลพรเจริญวันนี้ก็นำทีมมาทั้งชาวบ้านประหยัดใช่ไหม อาจารย์เหนียวครับผม
ต้องเป็นไปยินฟ้านะ
เป็นยัง
นั่งเป่าเลยนะ
คุณมีความสุข
ไม่ต้องนั่งเป่า
ว่า คุณจะเปิดของเจ้าของ ครับผม โอ้ผมจำความเยอะท่าน เป็นดารา ถูกต้อง
ครับปัจจุบันก็ระหว่างตอนหน้ากับระหว่างความเจริญที่มันเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนสีเสื้อกันอยู่ ทางด้าน อะไรที่เราทางด้านเศรษฐี ไม่ว่าแท้อาบน้ำก็ต้องทำสิ่งไปดูเลย ว้าวกองเชียร์บ้านโคกอุดมกองเชียร์จากทางด้านบ้านเดชและบ้านเดชน้อยหน้าขอสนับสนุนโดยทางด้านสทธีรพงศ์เสือโยธิน